ครู่หนึ่งช่วงหน้า โอ้โห ไวรัลในโลกโซเชียลใน TikTok เลยพูดถึงคลิปคลิปนี้ หลังจากที่มีหนุ่มคนนึงค่ะ พาภรรยาไปคืนให้กับพ่อตา เพราะมาทราบว่าภรรยาเนี่ยไปคบกับชายคนใหม่ ช้ำใจทั้งๆที่มีลูกด้วยกันแล้ว แต่ว่ายอมรับด้วยดี อยากให้ภรรยาไปมีชีวิตใหม่หลายคนนับถือใจคนนี้มากเลย
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเปิดใจเขาด้วยนะคะ ในข่าวเช้าเนชั่นค่ะ
งานที่ทำนั้นถ้าเรียกโดยสรุปตามภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์แต่ที่จริงก็คือให้คนทั้งหลายได้มีโอกาสเจริญเติบโตมีชีวิตที่มีสุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ ได้รับการศึกษาฝึกอบรมสั่งสอนเพื่อให้มีความรู้และพัฒนาความสามารถทั้งคุณงามความดีที่จะปฏิบัติงานเป็นประโยชน์ต่อตัวเองต่อญาติพี่น้องครอบครัวและต่อสังคมตลอดจนถึงประเทศชาติหรือทั้งโลกถือว่านี่คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ด้วยพระเมตตาที่ทรงมีต่อประชาชนตลอดหลายทศวรรษสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจพัฒนาคุณภาพชีวิตครอบคลุมทุกด้านเพื่อให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนโดยเฉพาะด้านสุขภาพโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันและโครงการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดารให้ได้รับโภชนาการที่ถูกต้องมีสุขภาพพลานามัยดีขึ้น ทรงสร้างโอกาสการศึกษาของเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลจัดตั้งทุนการศึกษาพระราชทานให้แก่นักเรียนที่ยากไร้และจัดตั้งการศึกษาทางไกลแบบสองทางเพื่อให้ครูผู้สอนและนักเรียนที่อยู่ต่างสถานที่สามารถสื่อสารระหว่างกันได้ ทรงส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้ประชาชนในถิ่นทุรกันดารสามารถพึ่งพาตัวเองมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน ทรงสนับสนุนให้อนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นส่วนสำคัญต่อการดำรงชีพและคุณภาพชีวิตของประชาชน ทรงอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยเป็นที่ประจักษ์ในระดับสากล แม้หนทางแสนไกลการเดินทางที่ยากลำบากทุรกันดารหยาดพระเสโทยังรินไหลแต่ยังทรงมุ่งมั่นพระราชหฤทัยทรงงานหนักเพื่อสร้างโอกาสและที่ดีของประชาชน
เครื่องดื่มโปรไวต้ามีโปรไบโอติกจุลินทรีย์มีชีวิตที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เก็บได้นาน สี่ เดือน โดยไม่ต้องแช่เย็น มีวิตามินซี วิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก แคลอรี่ต่ำ สามสิบ กิโลแคลอรี่ และได้รับเครื่องหมายฮาลาล สั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลีน ดอท คอม ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล Lazada Shopee Villa Market ตั้งหัวเสง ร้านสันปัง เฉลิมชน มิ่งมงคล วงจักรี ขัตติยะกุมารีศรีสยาม พระทรงศรีเกียรติกึกก้อง ขจรนาม เกษมสารขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้าง สำนักงาน กสทช.
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไง